พี่น้องพี่น้องสวัสดีเด้อมื้อนี้หนุงบี้ฟรีสไตล์พามาเบิ่งแนวแปลกๆบัด รถ โอ้ยคือแปลกแท้เนาะ คุณพี่เฮ็ดหยังคะ
<laughs> เติมน้ำครับ เติมน้ำว่าสิออกไปนา
อันมันขี่ได้เรียบร้อยเลยบ่คุณพี่
แม่นครับแม่น
โอ้รถดัดแปลงเฮาบ่ฮึ
ตัวนี้ก็เป็นคูโบต้าเรานี่ล่ะ
อืม
เป็นรถไถนาเดินตามแต่ว่าผมเอามาใส่ล้อให้มันเป็นสี่ล้อนี่
อืม
ใส่พวงมาลัย
ค่ะ
ใส่พวงมาลัยเข้าแล้วก็ ปกติเรา ต้องย่างแม่นบ่ล่ะย่างนำก้นแต่ตอนนี้บ่ต้องย่างแล้ว นะขึ้นนั่งได้เลย
แม่นบ่คุณพี่โอ้ย
ขึ้นขับคือรถ แทรกเตอร์เรา
อืม สะดวกสบาย
พวงมาลัย
เจ้าคือเก่งแท้คุณพี่เจ้าดัดแปลงหยังก็ได้เนาะ
เบิ่งอยู่ในโซเชียลล่ะครับแล้วก็ศึกษาดัดแปลงมานำเพิ่นเฮ็ดตัวใดเราบ่รู้เราก็เบิ่งข้อมูล
แม่นบ่ โอ้ อ๋อ แม่นบ่คุณพี่
ตัวนี้ก็ เหล็กตัวนี้เฮ็ดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
แล้วก็ใส่คานหน้านี่ก็สร้างขึ้นมาใหม่เบิดครับ
อืม ใส่คานพร้อม
ใส่คานอันนี้ล้อเป็นล้อ14นิ้วของรถเก๋งเดะนี่
อืม
ตัวนี้ก็เป็น
อืม
เหล็กแผ่น ซื้อมาแผ่นละ1,000กว่าบาทก็มาใส่โครง
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น ชุดคันเร่งมันเดะนี่
อ๋อ
ครับคันเร่งตัวนี้เป็นเบรกกับคลัตช์
สามารถสตาร์ทขับขี่ได้เลยเอาลองจวดเบิ่งกันนะคุณพี่ลองขี่ให้เบิ่งกันนะ
ได้
ป๊าดโธ่ นี่เด้อพี่น้องฝากไว้ค่ะนี่ แนวแปลกๆเฮาก็มีเนาะ เราก็เก่งอยู่บักอ้ายเราแหม เราเอารถอีแต๊กๆคูโบต้า ที่ผู้ใดมีแต่ว่าบ่ได้ใช้งานแต่ว่าเอาหัวเอาหยังมันมา เฮ็ดดัดแปลงคือคุณพี่ได้ เบิ่งเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นสิ ขี่ให้เบิ่งบาด เป็นช่างคัก พู้น ขับได้ เลี้ยวได้พี่น้อง คุณพี่เลาเป็นช่างคักเนาะ พู้น ไป ขับก็ได้ ยังแต่สิไปลงไร่ลงนาตั่วนี่ เดี๋ยวสิสัมภาษณ์เลาอยู่ ว่า เลาสิไปไถนาได้บ่ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหนูว่า จักเลาเก่งคัก
ตัวนี้ผมเฮ็ดไว้ถ้าใส่ผานหลังผานไถ แต่ว่าบ่ทันแล้ว
อืม
ใส่ไฮดรอลิกก็เลยเฮ็ดไว้แบบนี้ก่อน
ค่ะ
ตัวนี้เอาไปใส่ทรงเลงเราก็ได้เลย
โอ้แม่นบ่คุณพี่
สิใส่ไฮดรอลิกแล้วก็สิเฮ็ดใบดันหน้าพร้อมแต่บ่ทันแล้วปานใดครับ
บ้าน โอ้ โอ้เพิ่นสิดันหน้าดันสามารถไถนาได้เนาะ
นี่ก็สายพาน แม่นมันก็เป็นเครื่อง
อ๋อ
เครื่องรถอีแต๊กเรานี่ล่ะนี่ผมมาถอดหางออกเดะนี่
โอ
นี่แต่กี้หางรถไถอันนี้คือชุดข้างหลังมันเลยครับนี่
้ โอ้
ชุดข้างหลังมันเลยแค่มาถอดหางมันออกแล้วก็
อ๋อ
ใส่ ล้อหน้าเข้าไปครับ
อ้อ คือเก่งแท้คุณพี่เจ้าเก่งคัก เก่งเก่ง บ้านที่นี่ ให้น้องถามแหน่ว่า สิเฮ็ดแล้วได้พวกหมู่นี้นี่มันโดนปานใดใช้เวลาโดนปานใดคะจักเดือนจ๊ะคุณพี่
มันก็บ่ได้เฮ็ด ตลอดเนาะครับใช้เวลาว่างว่างเฮ็ดก็อยู่
อืม
เป็นเดือนสองเดือนอยู่จั่งแล้วเพราะว่าว่างผมก็จั่งเฮ็ด ตัวนี้ก็ซื้อมาใหม่นี่
อืมล้อใหม่
ยางก็ใส่ใหม่
โอ้
<laughs> ล้อนี่ก็เป็นล้อกระทะรถปิกอัปเราล่ะครับมาใส่
เออ
นะครับตัวนี้ก็เหลือทำสีอีกผมบ่ทันได้เฮ็ด
ดีคัก อืม อืมสิได้พ่นสีอีกติลงสีอีกติคุณพี่อ๋อ
สิได้เฮ็ดสีอีก ก็ดีกว่า
บ้าน
เราย่างน่ะครับเนาะตัวนี้ไว้ลากจูงคือว่าผมสิเฮ็ดใบดันดินใส่นี่คือรถเกรดรถไถเรานี่ล่ะ
อืม
คือไฮดรอลิกมาแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันมีเวลาลง
กัน งบประมาณเราสิลงทุนนี่ประมาณจักบาทคะคุณพี่บอกพี่น้องเพิ่นแหน่ผู้เพิ่นสิห่าอยากเฮ็ดจั่งซี้นะเพิ่นอยากเฮ็ด
ตอนนี้ผม ซื้อเหล็กซื้ออุปกรณ์มาอยู่หมื่นกว่าบาทเนาะตอนนี้บ่ทันแล้วหมื่นกว่าบาท
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิเหลือพวกไฮดรอลิกอีกก็สิ
อืม
ประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม
เราบ่มีเงินแสนไปซื้อมาใช้เนาะ เราก็เฮ็ดใช้จั่งซี้ล่ะพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ด
ค่ะ
นะครับก็เอาไป เฮ็ดลองเบิ่งไผมี
ถือว่า
รถอีแต๊กอยู่รถไถอยู่
เป็นภูมิปัญญาของเราคักอยู่เด้อ
เดี๋ยวบัดห่ามันแล้ว
อ้ายเลา
ผมใส่ใบดันดินแล้วเดี๋ยวสิให้อั่นช่องหนุงบี้นี่ล่ะมารีวิวให้เบิ่งอีกอยู่
ค่ะ อืมขอบคุณค่ะหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะพ่อช่าง
ตัวนี้มันเป็นเครื่อง11 แรง
อ้ายชายจ้ะ
เครื่อง11แรงพอดีมันมีของเก่าอยู่
11แรงก็ถือว่า
<coughs> แรง
แรงแม่นบ่คะคุณพี่อ๋อ
แรงแรงเครื่องแรง มี8แรงก็มี
ค่ะ
นะครับ
อันนี้อย่าลืมใส่ตาไฟนำเด้อคุณพี่เด้อ <laughs>
พอดีมันแตกก็เลยถอดออกซะก่อนนะครับ
เออ เอาฝากกดติดตามในช่องนี้แหน่เด้อค่ะหนุงบี้ฟรีสไตล์มื้อนี้มาสัมภาษณ์อ้ายชายเลาเลาได้เฮ็ดประดิษฐ์ โอ๊ยเลาเป็นช่างแบบ เทคโนโลยีแบบอันใดที่มันบ่เป็นตาเฮ็ด เลาสิเฮ็ดประดิษฐ์ประดอยออกมาแบบคนงึดแหละพี่น้อง เว้าซื่อๆ เลาก็เฮ็ดดีเนาะ แบบนี้ หนุงบี้ก็เลยแบบ เอามานำเสนอ เอามาให้เบิ่ง ถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง มาสัมภาษณ์เลาให้เบิ่งว่าเลาคือเฮ็ดดีแท้ แต่ละอย่างที่เลาเฮ็ดแต่ละอย่างนี่มันน่าทึ่งเลยนะ เดี๋ยวสิอัดคลิปติดตาม เลาสิเฮ็ดหยังแหน่ ลงในนี่เรื่อยๆ เนาะ
เดี๋ยว เลาสิใส่ใบดันดินแล้ว
แม่นบ่
เดี๋ยวให้มาถ่ายอีก
เลาสิเฮ็ดใบดันดินขึ้น
ว่ามันสิใช้งานได้
สิใช้งานได้ดีส่ำใดเนาะพี่น้อง หาพี่น้องมีฝีมือทางเพิ่นสร้างก็เฮ็ดได้นำอ้ายชายเลาเนาะ จ้า แล้วเลาก็สิใส่ผาน ใส่ผานนำอยู่บ่อ้าย
ผานก็สิเฮ็ดใส่คือกันครับ ยกได้เลย ยกหน้าหลังเลย ใส่
คุณพี่เลาก็สิใส่ผานนำ
เครื่องหยอดข้าวก็ซื้อมาเด้ เครื่องหยอดข้าว แต่ว่ามันบ่ทันแล้วซื่อ
นั่น จั่งซั้นตั๊ว
เดี๋ยวสิพาไป
สิได้ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆ เด้อนี่ ตอนนี้นี่
ฝากพี่น้องติดตามแหน่
ฝากพี่น้องติดตามมาเด้อจ้า หนุงบี้อยากเป็นยูทูบเบอร์นำเขา หาได้เป็นยูทูบเบอร์นำเขา <laughs> ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงบี้ฟรีสไตล์แหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปตัวนี้ลงเรื่อยๆ เด้อค่ะ เพื่อให้เป็นกำลังแรงใจให้หนุงบี้แหน่เด้อ เดี๋ยวสิถ่ายลงไปเรื่อยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ